สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ ก็ห่างหายไปตั้งนานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกต่อออกต่อแล้วมันคือเมื่อเช้าไปต่อ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเป็นนกเขาแขกนะครับที่ต่อไม่ได้มันมันมันผมไล่จับอะวิ่งไล่จับเล่นนะครับ วิ่ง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 ไล่จับแล้วนี่มันมาเข้าลองเอาพะเนียดไปแย่ครับเปิดพะเนียดหน้ากิ่งเราไปแย่ซึบปุ๊บปุ๊บโดดเวยขนาดปั๊บโดดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมคือพาไปดูครับนกเขาแขกเมื่อเช้าได้ไปหนึ่งตัวครับ เสียงนกเขาแขกมันร้อง นะครับเสียงมันนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะผมบอกเลยจะพาอาจารย์ท่านไปเปิดแบ่งของเจ้าชาดำนะครับเจ้าชาดำนี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะผมบอกเลย ไม่ได้เล่นมาได้ประมาณหลายเดือนแล้วตั้งแต่ลงพ่อ ลูกได้วันห้าชุดอะแล้วผมขายลูกไปหมดเลยไม่ได้เล่นสักตัว ไม่ได้เล่นสักตัวนะครับแต่วันนี้จะมาเปิดแบ่งตัวพ่อเลย ใครอาจารย์ท่านท่านใดที่สนใจอยากเอาไปเล่นเอาไปฟังเสียงนะผมเป็นนกสองกุก สองกุกเต็มนะ สองกุกเต็ม แล้วเสียงนี่เป็นกลางใหญ่ขันมันค่ำนะครับเสียงเสียงมันเป็นเสียงเสียงป่า ลาโยนโยนจะเป็นเสียงข้ามเป็นเสียงป่าแต่ลาเรียกจะเป็นลูกผสมผมบอกเลย นะครับนะครับเสียงก็ขันครับเป็นสองกุกนะครับ ก็จะเปิดแบ่งราคาไม่แพงนะครับราคารวมส่งผมเปิดแค่ราคารวมส่งเพราะว่าผมได้มาก็ราคา ก็พอพอเยอะอยู่แต่ก็เลยอยากแบ่งครับเพราะว่ามันมีเวลาเล่นไม่มีเวลาด้วยครับช่วงนี้งานก็เยอะอะไรก็เยอะนะครับฝนก็ตกบ่อยด้วย นะครับโอเคครับ อาจารย์ท่านเราไปดูนกกันเลยครับผม นี่ครับตัวจริงของเจ้าชาดำนะครับก็นกตัวนี้ซื้อมานะครับเลยซื้อมาตั้งนานละมันได้เป็นนกต่อ เฉลยก็ได้นักอยู่นะครับได้ได้ตั้งหลายตัว นะครับ หางคนหางติดนะครับ คืออาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับผมเปิดอยู่ที่ สองพัน สองพัน สองพันหนึ่งครับสองพันหนึ่งรวมส่งเลยนะผมบอกเลยค่าส่งส่งสองต่อนะครับผมบอกเลย ขายสองพันหนึ่งนะครับผมเอา สองพันหนึ่งร้อยครับผมเอานะครับผมเผื่ออาจารย์ท่านใดที่สนใจนะทักมาหาผมได้เลยผมเปิดแบรนด์นะคลิปนี้คลิปไม่ยาวนะครับผมบอกคำคำสั้นๆนะครับเป็นนกต่อนะครับ เป็นนก ตัวสัตว์ตกมือครับ เออเป็นนกต่อนะครับ ได้เจอตั้งหลายตัวนะครับท่านที่เขาอยากได้เป็นสายเมืองนะครับสายกระชากในเมืองนะครับผมบอกเลยลองไปเล่นดูเล่นได้สบายมากเลยครับนกตัวนี้นะ เพราะว่ากินสายเมืองมาตั้งหลายตัวครับนกตัวนี้ เล็บขาวนะครับเล็บขาวเอ่อมีมีเอ่อนิ้วก้อยนิ้วก้อยข้างข้างขวาหนึ่งหนึ่งนิ้วแล้วก็นิ้วนะเอ่อนิ้วชี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับนกตัวนี้นะมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับมันเหมือนเดิมมาฝั่งนี้ นะครับ นะครับนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหม ซูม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  นี่ครับเนี่ยนะครับเล็บขาวนะนิ้วก้อยเล็บขาวนะครับ นี่ให้ดูดูดูตัวใกล้ๆตัวนี้สวยนะครับหม้อเป็นหม้อสีคมลีนะไม่ได้สีป่านะครับหม้อสีคมลีคางขาวนะครับติดคางขาวนะครับ บอกเลยเปิดอยู่ที่สองพันหนึ่งรวมส่งนะครับราคาไม่แพง นะครับผม ขันวันค่ำนะครับ ขันไม่หยุด นะครับ ขึ้นต่อนี่ถ้าเจอนกป่านี่ครูใส่ครูใส่เลยนะครับผมบอกเลย จดคือครูนะครับผม ถ้าจับออกมาเป็นเป็นพ่อนกด้วยผมบอกเลยเป็นพ่อนกคือพูดกันตรงๆเลยเวลาขายนกนะอันนี้เป็นพ่อนกด้วยนะเคยเพาะได้ลูกแล้วลูกมันส่งไปที่ไหนตั้งหลายคนนะครับส่งไปมุกเป็นไงบ้างนะครับเขาไม่ได้ส่งข่าวมาเลย หายแซบหายสอยนะผมบอกเลย ขายไปนะ เลยหลักแบ่งครับเพราะว่าผมมีเวลาเล่นมีเวลาต่อนะครับช่วงนี้ คือจะหยุดแล้วก็จะหยุดต่อนะครับเพราะว่ามัน อากาศมันไม่ค่อยดีอะไรหลายๆอย่างด้วยนะผมบอกเลยอากาศทางภาคเหนือไม่ค่อยดี ช่วงนี้ฝนมรสุมเข้านะครับที่จริงน่าจริงจะเป็นเข้า หน้าหนาวแล้ว เอ่อปลายเดือนนี้หรือเดือนเดือนในเขาจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมอากาศก็ช่วงหกโมงเย็นนี่ก็เริ่มเริ่มจะค่ำแล้ว อากาศแต่ก่อนนี่ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงเมื่อคืนนี่ยังยังสว่างอยู่ในบ้านผมนะครับแต่ถ้าเข้าหน้าหนาวนี่สี่โมงสี่โมงห้าโมงนี่เริ่มค่ำแล้ว นะครับให้ดูตัวให้ดูดูตัวใกล้ๆครับราขายนกนะขายคนกันเอง ครับ นะครับอาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับสองกุกเต็มเลยผมบอกเลยสองกุกเต็ม นะครับดูครับคางคางขาวนะครับ เป็นนกต่อนะครับ เนี่ยเป็นนกนกต่อ ได้เฉลยตั้งหลายได้เฉลยตั้งหลายตัวครับเรามาดูในคลิปในในช่องผมได้เลยเลื่อนดูผ่านนะครับเจ้าชาดำนะครับ คู่เดียวกับเออเจ้าประชาครับประชานี่ไปอยู่ที่ไหนผมจำไม่ได้ละเจ้าของก็ก็ส่งมาส่งผ่านมาเรื่อยๆนะ เนี่ย ก็นกลักษณะประมาณนี้นะครับ หางยาวหางไม่หักนะครับรักษาหางดีตรงนี้ครับ เก็บหางดีมากเลย แต่ว่า ช่วงนี้นกขาขนนะเพราะว่ามันฝนตกบ่อยนะครับนกเลยถ่าขนนะครับดูดูดูพื้นนะครับ นะครับ ขี้เป็นเม็ดนะครับบอกเลยขี้เป็นเม็ดดีนะ นะครับดูได้เลยขี้เป็นกองเป็นเม็ดเป็นเม็ดดีนะครับไม่มีขี้แหลวนะครับ นกสมบูรณ์นะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับเผื่ออาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อหาผมได้นะครับเออหรือว่าติดต่อทาง Facebook ผมก็ได้ครับ Facebook ผมก็นักล่าสายอาชีพนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับผม Facebook ผมนะครับนักล่าสายอาชีพนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับคือทักมาหาผมได้เลย พร้อมเปิดแบ่งนะครับตัวนี้ครับ สองพันหนึ่ง รวมส่ง ค่าส่งสองต่อนะครับ ค่าส่งอยู่วันเจ็ดร้อยครับค่านกก็อยู่ประมาณพันน้อยๆผมได้นะครับ เผื่ออาจารย์ท่านใดใครอยากเอาไปเพาะหรือเอาไปฟังเสียงนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามซับให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะครับผมครับสวัสดีครับ